อันนั้นเป็นพุ่มกลาง ทุกคนสามารถที่
นะโมตัสสะภะคะวะโตสรณังคัจฉามิ
ทุติยมปิ
ยัมปิสังฆังสรณัง
พุทธังภควันตังอภิวาทโม ธัมมังนะมะ สังฆังนะมาเตวิสุงวิสุงรักขณทายา ติสรณิยาจา มา
นะ
สัมพุทธัสสะ นะโมตัสเวรมณีสิกขาปฏิยามิ
ราเมรยะ
วันนี้ ดิฉันขอกล่าวรายงานถึงความเป็นมาของกองทุนและด้อยโอกาสเด็กก่อนวัยเรียน
ยัง ภันเต
มยังพันเต
ปังสุกู ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา
ครับลำดับต่อไป แล้วก็ท่านที่จะร่วม พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณผู้เป็นประธานสงฆ์นะครับกท9 ด็อกเตอร์ ตัวเลขอยู่ที่ 203,000
ริวหาปุระอินังเปตานังอุปกัปปติ มณิโชติรสายุโกภวตา โอ อิตังสาภโร โค เต วะสุเข เท คานิจังวุฒา ตาโร ธา นาโค อายาเปเวนา
จังหวัดกาญจนบุรีครับ อยู่บ้านเลขที่ 625 ถนนเตาปูน ตำบลบ้านเหนือ เดินกระตุ้งกระติ๊ก พัฒนาการอำเภอท่าม่วงนะครับผม ต่อจากนี้ พัฒนาการอำเภอท่ามะกาครับต่อไปอำเภอทองผาภูมิต่อนะพัฒนาการอำเภอทองผาภูมิ ต่อจากทองผาภูมิอำเภอไทรโยคครับอำเภอไทรโยค ต่อไปอำเภอบ่อพลอยจำนวน3คนรวมเป็นเงิน 6,000 บาท ต่อไป อำเภอสังขละบุรีจำนวน8คนรวมต่อจากสังขละบุรีอำเภอศรีสวัสดิ์ครับ จำนวน3คนรวมเป็นเงิน6เลาขวัญครับจำนวน3คนรวมเป็นเงิน 6,000 บาท ต่อจากเลาขวัญด่านมะขามเตี้ยครับเตรียมครับ เตี้ยจำนวน1คนนะจำนวนเงิน 2,000 บาทต่อไปอำเภอหนองปรือจำนวน10หนองปรือ ได้รับจัดสรรมากที่สุดต่อไปสุดท้ายอำเภอ 1,000 บาทครับ
ซึ่งเงินกองทุนดังกล่าวนี้อยู่ภายใต้การกำกับดูแลของคณะ กราบนมัสการคุณเจ้า อยู่ของเด็กเล็กในทุกภูมิภาคโตทศพลชัยโกวิท ผู้ว่าราชการปิติยินดี และประธาน ในพิธีทอดผ้าป่า